เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
แนวทางนิตยสารหวยล็อตประจำวันที่ 16 เมษายน 2567 ครับ ใบแรกดูใบปกกันนะครับ เลขเด่นเห็นชัดมาแน่ๆนะครับ ให้เด่น 3 เด่น 6 เด่น 7 ที่เด่นหวยล็อตนะครับ รอบนี้ให้เด่น 3 4 6 8 และ 7 ครับ หวยล็อตนะครับ รอบนี้ให้เด่น 2 กับเด่น 0 มา 04 07 00 24 27 22 และ 55 นะครับ ในวงกลมจะเป็นตัวเด่น 504 และ 524 ครับ ต่อไปเป็นชุดรางวัลที่ 1 นะครับ เด่น 3 30 32 35 37 เด่น 6 60 62 65 67 เด่น 7 70 72 75 76 เด่น 8 80 82 85 และก็ 89 ครับ ส่วนใบนี้นะครับเป็นเลขเด่นนะครับของแชมป์ชิงแชมป์ครับ ให้เด่น 3 กับเด่น 5 2 ตัวมา 1 ตัวนะครับ ระวังเบิ้ล 33 55 และก็ 99 นะครับ ของประสิทธิ์ครับ ให้เด่น 3 กับเด่น 7 มา อาจารย์ทองนะครับ ให้เด่น 2 กับเด่น 5 ครับ 22 55 23 53 24 54 27 57 128 และ 148 นะครับ ส่วนของอาจารย์ฉลามขาวก็ตามนี้เลยชุดรางวัลที่ 1 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวแล้วก็เด่นอสนะครับ ต่อไปเป็นเจาะเลขครับ ให้เด่น 3 กับเด่น 5 นะครับ 30 50 32 52 34 54 35 55 เลขท้าย 2 ตัวครับ เด่น 0 กับเด่น 2 นะครับ 10 30 40 60 21 23 24 และ 29 หนุ่มหวยล็อตครับ เด่น 4 กับเด่น 6 ชุด 3 ตัวนะครับ 240 260 40 42 45 46 47 60 62 63 65 และ 67 มาครับ ทีมงานหวยล็อตนะครับให้เด่น 5 กับเด่น 6 มา 50 52 53 54 55 60 63 64 65 และ 66 เป็นชุดเลขท้าย 2 ตัวครับ ส่วนใบนี้เป็นสมบูรณ์นะครับให้เด่น 3 กับเด่น 7 เด่นจะเป็นเด่น 3 ครับ ชุด 3 ตัวนะครับตามนี้เลย ต่อไปเป็นสรุปทีมงานหวยล็อตชุดรางวัลนะครับ ที่ 1 ให้เด่น 7 ครับ 571 570 579 532 635 630 675 672 71 72 70 79 32 75 30 และก็ 35 ครับ ใบต่อไปครับเป็นข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาลงบประจำวันที่ 16 เมษายนนี้นะครับ ถ้า 3 มา 30 32 35 37 ถ้า 8 80 82 85 และก็ 89 นะครับ 230 235 280 285 ชุดเลขท้าย 2 ตัวครับ ถ้า 0 มา 10 30 40 80 ถ้า 5 มาก็ 50 51 53 และก็ 54 ครับ เป็นชุดเลขท้าย 2 ตัวนะครับ ต่อไปเป็นแสนคมนะครับ เด่นสุดจะเป็นเด่น 8 ครับ 083 80 83 82 และ 85 ครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแสนรวยนะครับ เด่นจะเป็นเด่น 3 33 35 30 36 32 37 34 และ 39 ครับ ใบต่อไปครับเป็นวัดดวงนะครับ เด่นเหนือเด่น 0 กับ 5 207 254 04 07 03 53 54 และก็ 58 เด่นใต้เด่น 0 กับ 2 ครับ 30 40 90 23 24 และ 29 อาจารย์วรเมธครับ เด่นเหนือเด่น 1 กับ 7 2 1 3 2 7 3 1 0 1 2 1 3 7 0 7 2 7 3 เด่นใต้เด่น 3 กับ 9 ครับ 35 36 37 94 92 และก็ 96 ต่อไปนะครับเป็นอาจารย์สมบูรณ์ปะทะ อาจารย์เอกราบนะครับที่ชุดชนกันมาจะเป็นชน3กับ7ถ้า3กับ7ไม่มาก็4 6 6 4ครับ อาจารย์ฉลามขาวและก็อาจารย์บุญส่ง ชุดเด่นชนกันนะครับเด่น0กับ2ถ้า0กับ2ไม่มาก็3 5 5 3แนวทางใบต่อไปครับเป็นแนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับให้เด่น2เด่น3เด่น7เด่นจะเป็นเด่น3กับเด่น7 7 7 7 2 7 5 3 5 3 2 5 3 2 3 7 2ต่อไปเป็นที่เด็ดหวยล็อตนะครับให้เด่น3เด่น4เด่น6เด่น7เด่น8เด่นจะเป็นเด่น6กับเด่น8นะครับส่วนชุดที่เหลือ2ตัวและ3ตัวตามนั้นเลยนะครับ ต่อไปเป็นชุด เลขท้าย2ตัวนะครับเด่น0 1 0 3 0 4 0 9 0เด่น2 1 2 3 2 4 2 9 2เด่น5 1 5 3 5 4 5 9 5เด่น6 3 6 4 6 9 6ครับ ใบต่อไปเป็นใบฟรีนะครับรอบนี้ให้เด่น3กับเด่น7เด่นจะเป็นเด่น7 7 0 7 2 7 5 3 0 3 2 3 5และก็77นะครับ572 532เด่นใต้เด่น0กับ2เด่นจะเป็นเด่น2 2 2 2 3 2 5 2 7 0 2 0 3 0 7